สวัสดีค่ะทุกคน อืม ได้เวลาข้าวแลงของเฮาอีกแล้วนะคะ ดูเสบียงวันนี้ ดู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  มื้อนี้ไปจ่าย เอ่อ ไปซื้อของมาเพิ่มเนาะค่ะ ไปบิ๊กซีมา ร่อนก็สิได้ประมาณนี้เนาะจ้า เบิ่งความพร้อมของเฮาในมื้อนี้ กายพร้อมใจพร้อม หันมาทางนี้ก็บ่แพ้กันนะคะ บ่ว่าสิงห์บ่ว่าช้าง โขลงหนึ่ง เออ จัดไปสำหรับคอที่แบบว่า เออ ขอเป็นวิสกี้วาสก้าแน่ว่าซั้น จัดไปค่ะ กินข้าวแลงนำกันได้จ้า ส่วนของอาหารของเฮาเนาะค่ะ ส่วนของอาหารของเรา วันนี้ก็ไปที่ตลาดมาเหมือนกัน อันนี้มันเป็นเนื้อหมักเนาะจ้ะ หนึ่งกิโล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท เออ เพิ่นว่าเพื่อมันนิ่ม เออ แล้วก็เป็นเนื้อสดก็มีนะจ๊ะ เนื้อสดก็ซื้อมาประมาณกิโลกว่า อันนี้กิโลกว่าเป็นเนื้อส่วนของซี่โครงนะคะ ส่วนมากนางสิใช้ส่วนนี้ในการเอามาอบมาย่างจั่งซี้เนาะจ้ะ หรือว่าเราจะเอามาคั่วมารวนจั่งซี้ มันจะมีมันติดอยู่ มันก็จะทำให้อร่อยนะจ๊ะนะจ๊ะ หาแต่แนวแซ่บได้ เออ แล้วก็ปีกไก่เนาะค่ะ ตัวปีกเนี่ยสั่งเขา ตัวปีกบนหนึ่งกิโล แต่ว่าเขาเจ้าให้มาครึ่งกิโล แล้วก็ปีกน้อยนี่สั่งครึ่งหนึ่ง เขาก็ให้มาหนึ่งกิโล เออ ฟังกันบ่ชัดเจน ฟังกันบ่ค่อยได้ยินเนาะจ้ะ เพราะว่าใส่ อ่า แมสไปนำแม่นบ่ล่ะ เว้ากันแล้วบ่นี้ ย่างประมาณสามรอบตลาดมีความบ่สำบายใจ เพราะว่ามีคนสั่งบอกว่าฉันขอเป็นปีกไก่หนึ่งกิโลนะจ๊ะ ก็เลยกลับมาเอามาเพิ่มอีกครึ่งกิโลนะคะ อุ้ย ดูความพร้อม ความในแต่ละวัน เออ ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ อืม มีแต่เนื้อ มีแต่ไก่ มีแต่หยังแล้ว ผักเราก็มี มื้อนี้ผัดผักเนาะค่ะ ผักที่ซื้อมาเมื่อวานบ่ได้ใส่เพราะว่าอาหารมันหลาย ก็เลยว่า เออ เอาไว้ผัดมื้อนี้ดีกว่า ก็เลยสิมาผัดยอด ยอด เอ่อ ผักแม้วเนาะ ฟักแม้ว อ๋อ แล้วก็ตู้เย็นมันเย็นจัดเกินไป โอ้ย เสียดายแรง มีความเสียดายมากมายเลยนะคะ สองกำ อืม ใส่บ่ได้เลยจ้า ตู้เย็นเย็นจัด ซื้อมาหกกำ หกกำห้าสิบบาท สามกำยี่สิบห้า สามกำยี่สิบห้า หกกำห้าสิบบาท ใส่ได้สี่เนาะค่ะ เราก็จะมาทำความสะอาด อืม มือหนึ่งถือกล้อง เพราะว่าบ่มีผู้อยู่เนาะค่ะ อืม สมาชิกยังบ่มา ก็เลยได้ล้างมือเดียว อะ ทำไปก่อนนะคะ รอสมาชิกมา เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้างเรียบร้อยเนาะจ้า อันนี้คือล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม เตรียมพร้อมที่จะหมัก เออ เตรียมความพร้อมที่จะหมัก เราก็สิได้หมักเนื้อหมักหยังไว้เนาะจ้ะ ท่าสมาชิก ท่าลูกลูก ท่าอมรรัตน์ อืม มากินนำกัน เป็นตาแซ่บเด้อจ้ามื้อนี้ โอ๊ย บ่อยากจะเว้าเลย อือ ได้หยังกินกันแหน่มื้อนี้น้อ
ก่อนหน้านั้นเนาะค่ะก็ได้ซื้อตำบักหุ่งไว้ตอนบ่ายแล้วก็ไปย่างซื้อของ พอกลับมาฮอดบ้านแล้วมาเบิ่งตำบักหุ่ง หาตำบักหุ่งบ่เห็นลืมไว้อยู่ร้านขายตำบักหุ่ง <laughs> ฮอดแต่บ่ได้เอามานำ ประมาณหกโมงกว่าทุ่มหนึ่งโทรไปถามเขาเจ้า โอ๊ย ฉันลืมตำบักหุ่ง เอ้ย อั่น เก็บไว้ให้ฉันอยู่บ่ว่าซั้นเพิ่นว่า เออ เก็บไว้ค่ะอยู่ในตู้เย็นนี่ล่ะ เอ่อ คันแม่น คันแม่นปลาเหลือก็สิ อั่น ตำให้ใหม่อยู่ดอกเขาเจ้าว่านะ สั่งตำแซลมอนสาม สาม สามครก อืม อันหนึ่งเผ็ด อันหนึ่งบ่เผ็ดตาม เอ่อ คนกินเนาะค่ะ ลูกก็อยากกินบ่เผ็ด แม่ก็อยากกินเผ็ดเผ็ดประมาณนั้นนะคะ ก็เลยสั่งมาสามครก ในส่วนของน้ำจิ้มของเนื้อเด้บัดทีนี้ วันนี้เราจะทำอบเนื้อเนาะค่ะ เราเฮ็ดอบเนื้อเราก็สิมีน้ำจิ้มส้ม แจ่วส้ม แจ่วขม อันนี้ก็เอาไว้ถ้าใส่ผัดผักเนาะจ้า ใส่พริกนิดหน่อย ใส่กระเทียมนิดหน่อย อันนี้สิใส่แจ่วขม เอ่อ ขาดบ่ได้คือใบบักกรูด ใบบักกูดเด้อพี่น้อง มันจั่งหอม แล้วแต่ผู้มักนะคะ เมนูแรก อืม กลับมาสู่ อั่น แม่ค้าอีกแล้ว เมนูแรกแม่ค้าได้รับออเดอร์ผัดผักนะคะ พู้นน่ะ อุ๊ย ทรงคือคือเนาะ ผู้ใดน้อเฮ็ดให้ตากล้องมื้อนี้ อ่า ลูกชายน้อยเนาะค่ะ ช่วย เอ้า อ่า ถ่ายให้ว่าซั้นเพิ่นว่า อือ ถ่ายจั่งใดก็ได้ ให้มันออกมาสวยสวยแหน่เด้อ อิหยังสวย <laughs> ผัดผักนะคะทุกคน เมนูแรกเนาะ ก็เฮ็ดไปเนาะค่ะพี่น้อง ยามมื้อแลงก็สิประมาณนี้เนาะจ้า การเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแต่ละมื้อก็สิวุ่นวายอยู่กับในครัวนี่ล่ะ เฮ็ดอันนั้นเตรียมอันนี้ อยู่จั่งซี้เนาะจ้า จักยามใดดอกจั่งสิได้จ่อย หลายคนบอกว่าคันอยากจ่อยก็อย่ากินข้าวแลงเด้อ เพิ่นว่า พยายามค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้าที่ทักทายกันมา ฝากทุกคนด้วยนะคะ เข้าไปเบิ่งใน YouTube ให้นางแหน่เด้อจ้า เอ่อ ขาดยอด เอ่อ ขาดชั่วโมงการเบิ่งอยู่เดะ ทำไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เป็น สิได้ให้เพื่อนๆได้เบิ่งว่า เออ เราทำกิจกรรมอะไรบ้าง เพิ่นว่า อ่า เรียบร้อยนะจ๊ะ พู้นน่ะ อื้อ หอมตัวละพี่น้อง ควันทุยทุย ผัดผักแล้วก็มาเบิ่งเนื้อเนาะจ้ะ ตามด้วยเนื้ออบ อืม อบไว้ สมาชิกกำลังมา เออ กำลังหอมไปบ้านนั้นบ้านนี้แล้วพู้นน่ะมันเยิ้มเยิ้มเลยเด้อพี่น้อง จวดจวดเลยเด้อจ้า แซ่บตั่วลองชิมเบิ่งเด้อว่ามันสิแซ่บบ่เพิ่นว่า คันเป็นแม่ครัวนี่สิอิ่มก่อนหมู่เดะ ชิมอันนั้นแหน่ ชิมอันนี้แหน่ เออ เพื่อสิฮอดเวลาได้กินก็ โอ้ย ห่าลางเทื่อก็ได้นั่งเบิ่งเขาเจ้ากินตั่วบัดทีนี้ เขาบอกว่าอันใดแซ่บแซ่บแม่ครัวสิได้กินก่อน มันแม่นอยู่บ่ล่ะ เอาลองเบิ่งลองเบิ่งนะคะ ลองชิมแจ่วขมเบิ่งก่อน คำแรกเป็นอย่างไรบ้าง รสชาติแซ่บบ่ แจ่วขมแต่บ่ขม <laughs> ลืมใส่แนวขม <laughs> ลืมใส่แนวขมพี่น้องคะ เออ เอา ก็เลยฮ้องบอกพี่คิวบอกว่าไปเอาแนวขมมาให้ฉันใส่แหน่ฉันลืม พี่คิวบอกโอ๊ย มื้อนี้เป็นอิหยังคือลืมหลายอย่างแท้ว่าซั้น อือ เดี๋ยวก็ลืมตำบักหุ่งอยู่ตลาด เดี๋ยวก็ลืมใส่แนวขม เหมือนจารย์คิวก็อยากชิมนำเดะบาดทีนี้ เออ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ ข้างเคียงอีกแล้วมื้อนี้ กินข้างเคียงแล้วมีเหนียงข้างคอ เพิ่นน่ะ คักหลาย เออ ขอบคุณหลายๆเด้อ ลูกชายก็ดูแลดีดีดอก สวัสดีครับ ผมอาจารย์แคนครับ เพิ่นว่า เออ ช่วงนี้เรียนออนไลน์นะคะ ก็สิทรงโจรนิดหน่อย เขามีสไตล์เป็นของเขา อุ๊ย ร้อนเพิ่นว่า ร้อน อืม เป็นจั่งใดคำแรก เบิ่งท่าทางและอาการของเขา แซ่บอยู่ว่าซั้น เออ แซ่บอยู่ อืม เพิ่นหยิบไปเบิดซุสิ่งซุอย่าง เอาซิม อีกจักคำเบิ่งกันดู กำลังดี เออ ดูท่าทางของเขา ตัดเข้ามาสู่ตำบักหุ่งสามปอ ปอปลาแซลมอนสามจานค่ะพี่น้อง เผ็ดไม่เผ็ดและกลางๆนะคะ เอาให้มันถูกปากกันเลยทีเดียว ครกหนึ่งก็ได้อยู่เนาะค่ะ เขาเจ้าก็ให้ปลาหลายหลายอยู่ตลาดใกล้ๆบ้านตลาดมารวย ส้มตำปอหนึ่ง ซื้อเป็นประจำนะจ๊ะ ร้อยยี่สิบบาท ว่าครกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ กลับเข้ามาสู่
คิวเมอร์
ผู้บ่าวเกาหลีของเรา
เออ ผู้ใด เอ้า เอ้า อิหยังคือเป็นจั่งซั้นจั่งซี้
ทรงผมเขา เริ่มสิเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ค่ะ
ทรงผม เขาจะเป็นศาสตราจารย์แล้วนะคะ
กินข้าววันละสองกระสอบ พี่น้องเอ้ย ถามกินแต่ข้าว อือ อยู่แต่บ้านเรียนออนไลน์นี่ก็บ่ปานใดเดะเนาะ
แซ่บหลายพู้นน่ะ มื้อนี้เจ้ากินข้าวจักกระสอบ
แต่ละมื้อแต่ละวันถามกินแต่ข้าวจักหน่อยก็หิว
ฮะ
จักหน่อยก็หิว
มื้อนี้เจ้ากินข้าวจักกระสอบหนึ่งกระสอบ
เขากำลังสิใหญ่เป็นบ่าว
เช็ค
สองกระสอบ
เนี่ยครับมีเช็คอินเทอร์เน็ต
เอ อคักหลายบุญตำบักหุ่ง
ว่าแซ่บหลายว่าซั้น
โทรช็อป
แม่เอ้ยแม่เอ้
เออ
แล้วก็เดี๋ยว
ย
ค่ะ
คอ
อมรรัตน์
ก็จะประมาณนี้เนาะจ้า
วันนี้เธอพร้อมไหม
เอ่อ อมรรัตน์ อมรรัตน์ทักทาย
นู่นบีซี
ทักทาย ถามว่าเธอพร้อมบ่มื้อนี้
ฉันพร้อม
บ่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 พร้อมปานใด
ฉันตอบอีกแล้วเออ
But, but there is, there is a
เธอพร้อมไหมมนัสวี
เพิ่นกินตำบักหุ่งซุมื้อหลาย
Second hand
พร้อมมาก
same repair ก็ฟรีใช่ไหม
ตลอดเลยนะเธอ
แม่ฉันเตรียมถุงภาพไว้แล้วข้างๆฉันแน่เตรียมถุงภาพไหน
No problem, but have guarantee.
มีคอ
คักหลายเนาะผู้ใดสิเอาลูกให้
ห่วยแม่มันเอิญยายมันก็มีป้ามันก็มีนะ
เออคุณป้าก็มาโอเคค่ะสู้ๆ
Mm.
เนื้อหมักที่เราซื้อมาทำเนื้อย่างเออเราก็ซื้อแบบหมักมาด้วยเพื่อแบบว่ามันมันสิได้บ่ยากเนาะบัดที่นี่อันนี้เนื้อที่เฮาหมักเองอันนี้เนื้อเราหมักเองนะจ๊ะนะจ๊ะ
Buffalo. Mm.
เออ
Real buffalo.
เบิงเบิงก้อนน่ะนั่นก้อนน่ะนี่แล้วก็ตอนนี้
Mm, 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 mm.
มันเป็นข้าวแลงบ่นี่
Mm, mm,
ทุกคนทุกวันสามเดือนแล้วแซ่บแซ่บ
mm. Mm, mm,
ทุกอย่างอร่อยมากเลยโอเค
mm.
พูดนะ
Okay.
ครับ
Anything like that, I don't
ตำบักหุ่งเย็นก็แซ่บอยู่เด้
not experience, but me,
เป็นหยังจังเย็น ลืม
your name is coming out.
Have idea
ถ้าเจ้าละใส่ตู้ เย็นไว้ให้คือเก่า
And talk about the machine.
อืมอืม อืม
Oh, this is
อุ้ยแซ่บ
nineteen, this might thirty years. It is no good.
ทางนี้ เหมือนอบอุ่นนะ
Still it is grease like that.
เขาคือสิ ไก่กันแท้
I found this like this. I make uh, clean this, I replace this, I change this.
อื ม อืม
You understand? I do remove this one.
สุดท้ายเมนูสุดท้ายของมื้อนี้
Yeah, no, okay.
ผลไม้
Oh, yes.
มักทันหน่อย
Huh? Anyway, what anyway?
แม่น
What?
แก้วิง